โอเค ยิงไม่ลงเลยโซโทมัส โทมัสไม่ลงเลยว่ะ เฮ้ย เสร็จผมดิอย่างนี้ บูลี่สะอะอะ สกูเอาไปดิเพื่อน เอา นั่นแกมันโกรธกูแน่เลยแก ไอ้โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเอ็กซ์เดอะหุยนะครับผมในสัปดาห์ All Star นั่นเองนะครับต้อนรับสัปดาห์ All Star นะครับ ทักผมทักทัก ทักผมมานะครับจากทรงผมคราวก่อน นะครับเป็นไง <laughs> เหมือนเส้นสปาเกตตี้ สถิติตอนนี้นะครับของเลเกอร์สนะครับผม แพ้เพียงแค่ห้าเกมนะครับหลังจากผ่านไปประมาณหกสิบเอ็ดเกมนะครับชนะห้าสิบหกแพ้ห้านะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นอ่า เซเว่นตี้ซิกเซอร์นะครับชนะสี่สิบสามแพ้สิบห้านะครับอันดับยังไม่เปลี่ยนแปลง หรือเปล่าวะ ช่วงล่างของตารางก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู เกมแรกของสัปดาห์ All Star นะครับเป็น Rising Star นะฮะไม่น่าได้เล่นใช่ไหม อ้าวเฮ้ย ตอนนี้เอกาดูหุยอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับก็ถือว่ายังเป็นยังเป็น นะ <laughs> ยังเป็น Rising Star อยู่ใช่ไหมยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับโอ้โหแล้ว เดินมาไกลมาก ออกมาจากอีกอีกอุโมงค์หนึ่งจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค โอเคโอเคขอ fade away fade away ขอบอลหน่อยครับ โอเค ฮึด โอเคโอเคใช้ได้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่กับใครบ้างนะครับ ในทีมสีเหลืองเนี่ย นี่ อ่าใครนะ เชฟโอเว่นนะครับมีดันแคนสมิธ เจ อาร์ นะครับสมิธจูเนียร์ เบอร์สิบเจ็ดใครวะเบอร์สิบสี่ แม็กไนท์นะครับเบอร์สิบเจ็ดใครไม่รู้ดูไม่ทัน มองไม่เห็นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งชุดสีเข้มขอโชว์ก่อนขอโชว์ก่อน นะครับคนดูไม่เต็มสนามนี่เอ้ย ไม่มาดูเดินหุยกันเลย เออ อุตส่าห์ backflip ให้ดูนะครับแต่กล้องซูมตรงไหนก็ไม่รู้ อะไรครับคนเหมือนจะเข้ามาในสนามเยอะขึ้น นะครับ โทมัส ให้ที่ คายอ่ะใช่ไหม โทมัสจะลุยครับโทมัสจะลุยต้องดีด ชื่ออะไรนะ ชุด เหรอโอ้โหไกลมากเลยโทมัส rebound เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อน ไปแล้วโทมัสบูลลี่หยอดสวยครับผม มาครับ Rising Star ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ คลายครับ คลายดีดอ้าวนึกว่าจะให้ตรงนี้กูก็กดสามเหลี่ยมค้างไปแล้ว โอเคยังได้อยู่โทมัสโทมัสจะลุยห่วงครับเจอเดหุยโดนจกโดนเพื่อนจกนี่ยังได้อยู่ โอเคอยู่ที่ชลุดชื่ออะไรนะ ผมอ่านชื่อถูกเดี๋ยวโดนโดนโทมัสโดนไปแล้วเพื่อน ตัวโชว์ตัวตัวโชว์ตัวโชว์ซึม ตัวโชว์ สำหรับ Rising Star เป็นตัวชูโรงที่คนดูเยอะๆนี่ก็มาดูเดอหุยนี่แหละ นะครับ เรามันเก่งไงเรามันซูเปอร์สตาร์เฮ้ยไม่ใช่ Rising Star step back อย่างนี้ไม่ได้เพื่อนเออเป็นไง เขามาดูเราไง ดาวรุ่งดวงใหม่สกรีนให้เพื่อน ให้ที่เฮ้ยเพื่อนสวยมากโทมัสตามกูไม่ทันโทษที แต่ชุดสวยนะ คลายนะครับ ให้ที่โปเป้ โทมัส โทมัสให้ใคร ให้ใครล่ะ โทมัส ชูดหรือเช้าหรืออะไรวะ โปเป้โอ้โหดันใส่คนละไซส์ อือหือ แม็กไนท์เป็น point guard ของเราครับ สวยมากแม็กไนท์ดีดมา ดีดมาตรงนี้ก็ซึมสิครับผม ขอโทษทีนะเพื่อนๆ เอ๊ะ เรามันคนละระดับกันแล้วเพื่อน นะเดอะหุยมันระดับแชมป์ระดับ เอ็ม วี พี ระดับ เอ็ม วี พี เออ เออโอ้โหดูท่าเขาซะก่อน ดูท่าเขาซะก่อนนี่ เอาแขนมาบังด้วยโอ้โหเป็นเป็นปกได้เลยแน่เนี่ยช็อตเนี้ย ท่าเท่มาก ลายเจอกับแม็กไนท์นะครับ ไปสวิชกันเฉยสวย rebound เออไปอีกแล้วเนี่ย ไปอีกแล้วเนี่ย กูโชว์อย่างเดียวฮึอือหือ โอ้โห โอ้โหโอ้โห travel หรือเปล่าเนี่ยฮะ traveling หรือเปล่าเนี่ย แต่ช่องว่างยังอยู่ที่สิบแต้มนะครับผม ดีดมาตรงนี้ จังหวะไถเข้าไปได้ฟาวแม่ไม่ลงนะครับ โซชานครับ โซชานนี่เป็น top three Rookie of the Year อ่า rookie ปีที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม top three ใน leaderboard ใช่ปะของ rookie ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครับ โอเค ส่วนเจฟเว่นเนี่ยอันดับสองนะครับอันดับหนึ่งเป็นเอกาเดอหุยเนี่ยครับ อันดับสองไม่ได้ลงว่ะเพราะว่าสำรองเดอหุยไง อยู่ทีมเดียวกันน่ะนะครับไม่ค่อยได้ลงอ่ะ ทอมัส ทอมัสทิ้งเอาโป๊บ รีสวยมาก ทอมัสมีเจ็ดแต้มนะครับ ไม่ธรรมดากับการเจอกับเดอหุยนี่ ปกติเดอหุยไม่ใช่มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วไปดิเพื่อนโยนให้ เออไม่กดไปเลยว่าดันแคน เออร์เนสดันแคนนะครับชื่อ มาดิเพื่อน วิ่งไหมวิ่งเอาเสร็จผมนี่อย่างนี้เฮ้ย โอ้โห ขอโชว์ เป็นปีที่สอง นี่มันงานกูบอกเลย นั่งพักแล้วครับสำหรับเอกาเดหุยนะครับส่งเชฟโอเว่นลงไปครับผมใช่ปะ มองไม่เห็นนะ กลับมาเล่นกันต่อใน quarter ที่สองนะครับตอนนี้ยังนำอยู่สิบสองแต้มนะครับทีม ยู เอส เอ สับ
Surprisingly,
สับแล้ววิ่ง วนเชฟ
very well controlled for the most part.
เชฟโอเว่น
Sometimes
เชฟมาเพื่อน มันไม่จ่ายกูเชฟเออจ่ายช้าแล้วเพื่อน
out there, but not so here.
Duncan is out there with Smith. Then
แล้วไม่มีอะไรติดค้างใช่ปะนี่ไงเชฟโอเว่นยิง
and it's McKnight in at the point guard.
ซึม เอ๊ะ
And you know, the officials not giving their whistle
ไม่ต้องปล่อยก็ได้นะงั้นนะ
option whenever
ถ้ามันจะบล็อกไม่ได้
Here's Miracle Man.
ไปดิเพื่อน นี่
Up the alley.
สวยมาก
And it's Smith finishing
สวยมากจาบารีสมิธเจอาร์เหรอเนี่ย
Prettiest play in basketball executed to perfection.
จำหน้าไม่ได้นะครับ จาบารีสมิธเนี่ยครับ
Get an argument there.
น่าจะเป็น Rising Star ปีที่สองของเขาเช่นเดียวกับ
Unless
เชฟโบเวนและเอกาเดหุยเนี่ยครับ
punched on.
ส่วนคนอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะมีโซชาหนึ่งคนหนึ่งที่เป็น rookie ที่น่าจับตามองในซีซั่นที่แล้วนะครับ ชาเป้ ชาเป้แปดวิชาเป้ ชาเป้ ชาเป้ ต้องยิงต้องยิง โอ้โหบล็อกไม่ถึงอ่ะโอเค เอา rebound ไม่ได้ โซแฮน
Down low. Good ball
โซ ชาน
by Team World.
ทอมัส pull up shot โดนบล็อกครับโดนบล็อกครับโดยดันแคนนะครับแม็กไนท์เอาอะไรวะ เสีย turnover ติดกันสอง play
Covered by Duncan.
ชุดชื่ออะไรนะเมื่อกี้ โปเป้ steal ไม่ได้ทอมัส ติดสกรีนยังได้อยู่ทอมัส ทอมัส ตัวเดิมหุยหนากว่าโอ้โหโดนบล็อกไปดีครับ หนากว่าทางฝั่งของ อ่าเจ้าหุยเยอะครับ อ้าว แม็กไนท์ อะไรวะ แม็กไนท์ ฟอลโคเล่ จะ double team มา ผมเหนื่อยเนี่ยผมเหนื่อยเนี่ยขอสกรีนขอสกรีน ดันแคน ดันแคนดันแคนอย่าเทกูนะเขารอบนี้สวยไม่กดไปเลยวะเพื่อน
Oh, just a Wasn't that strong. I mean, he needs to cash in
โซแหนโซแฉนโซแหน คลาย โอ้โห steal นี่ไงนี่ไง นี่ไง เออหือมาตีฟาวกูอีก and one ครับผมฟาวลง เอาโดนนะโดน โดนนะ is Miracle Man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  อือ
And he takes that one up and powers it through.
ฮู
Oh, that's an old-fashioned rim rack.
ฮู
Just a remarkable jam.
เนี่ยดูดูเสียงเชียร์ดูเสียงเชียร์ของผู้ชมนะครับเขามาดูกู
Level highlight reel material.
เขามาดูกูกัน เพื่อน
That is show different things is seeing the camaraderie between the players.
อ้าว
I mean, both of these teams really enjoying Playing together and against each other.
เทคโอเวอร์ ทีมเฉย ตายอยู่ มาเพื่อนมา มาเพื่อนมา
There with the Miracle Man, and it's Duncan in at center.
ดันแคน ดันแคน
That's the five to begin
โอ้โหขีดมึงน้อยมากดันแคน
Thomas with the ball.
ขึ้นมาที่โทมัส โทมัสวับช็อตอีกแล้วครับขยันเหลือเกินคนนี้
It's rebounded by Miracle Man.
<laughs> ขยันพูวับช็อตเหลือเกินคนนี้
Miracle Man's got nine rebounds in the game.
มินาเคิลแมน มินาเคิลแมน ดันแคนเหรอ
Screen
เล่นกับจาบารีได้ปะ นี่กูเอ้ากดผิดตัว ส่งผิดตัว
Here on this defense going.
คลายครับดีด
Empty possessions.
โปเป้ให้ทอม มัส
Right now, they need a basket.
ทอมมัสสือ สวยล่วงมาแล้วโทมัสล่วงมาแล้วหลีกดิเพื่อนเฮ้ย
Again, Thomas
โอ้โหบังลายกูอีกเอามา
Duncan, a screen.
ดันแคนอะ
Lob pass.
เออ
The dunk by Duncan. On defense, U S A.
เช้าครับ เช้าให้โทมัสอ้าวโดนเลยครับผม <laughs> โดน steal เลยครับฟาโคเน่ ฟาโคเน่ไม่ไปอ่ะเพื่อน ฟาโคเน่ แม็กไนท์ แม็กไนท์ฟาโคเน่
And we're just about two minutes into the second
ฟาโคเน่ฟาโคเน่ spin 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 move แล้วทิ้งสวยเออไว้แซบครับผม
And that's his M O.
กระโดดใต้แป้น
Score more points.
คลายดีดมาโทมัส
Thomas.
โทมัส
He's got seven.
step ไปซ้ายถอยจะยิงเองยิงตรงนี้เหรอเพื่อน
From
ยิงตรงนี้เหรอเพื่อน
and they turn
โอ้โห
buzzer signaling the
air ball ครับ หรือภาษาบ้านเราก็เรียกว่ายิงว่าวนั่นเองเนี่ยครับ คนกำลัง คนกำลัง
Miracle Man.
คน
Thomas covering.
คนกำลังคนกำลังจะลีลาสะบัดลีอ้าว double team ดีดสวยแม็กไนท์ เยี่ยมครับ
Glass to finish the layup.
มาครับอีกห้านาทีห้าสิบวิเนี่ยครับ quarter ที่สาม steal รู้ว่ามันจะจ่ายมัน steal ไม่ได้เนาะ คลายคืนคืนโทมัสเนี่ยรู้ว่าจะ steal แต่มันแย่งไม่ได้ครับ
Schultz passes to Thomas.
ชาแมส มาละมาละโซฮานมาละโซฮานติดวิ่งติดเพื่อน
There's the three.
โอเคยิงไม่ลงเลยโซโทมัส
So U S
โทมัสไม่ลงเลยว่ะ
the other way.
เฮ้ยเสร็จผมดิอย่างนี้บูลี่สะอะอะ
That's the kind of D you need when he's got the ball near the hoop.
เข้าไปหยอดติดห่วงชิบหาย ไปเชฟ
thirteen rebounds
เชฟเว่น
Class eating.
นายก็เก่งเก้าสิบเอ็ด เออมันต้องอย่างนี้ดิวะเพื่อน
Owens has got ten.
มา
And no player in the league has done
กูเองไม่มีปัญหากับมึงหรอก
spot in this game than he has.
มีแต่มึงอ่ะ
Having a
มีปัญหากับเรา
He sure is. Excellence on a consistent basis for him.
rebound เลยอันนี้โอ้โหไปทางนู้นโอเค
You can just see frustration growing
เมเร่ โอ้ยวิ่งติดอ้าวสวย
their way.
You know, guys,
มาเมเร่มา
it's been a rough patch here.
ฮึ
They've got to run
อือหือโอ้โหฟาวลงซะด้วยครับ สวยครับผม ฟาวลงครับได้แต้ม ไปนั่งพักเลยครับสำหรับเอกาเดหุยนะครับอีกสองนาทียี่สิบเก้าวินะครับก่อนจบ quarter ที่สามนะ ทีมนำเยอะซะด้วยโอเค กลับมาทีนึง quarter สุดท้ายเหลือแปดอ่าเหลือเก้านาที นะครับ เหลือเก้านาทีใน quarter ที่สี่นะครับผม พักไปประมาณสามนาที กว่าๆสำหรับ เอกาเดหุย สควีเลยเพื่อนไอวี่ไปดิไปดิ ไปดิโอ้โหยิงตรงนี้ ฮูจื้อ
The shot by Ivey, no good.
You know, even though they're on top, they're winning.
rebound เกมรุกนี่ก็ยากเหลือเกิน
I mean, they can use.
ไอวี่มา
Not enough effort
โอ้โห ใต้แป้นไม่มีคน
to block.
ใต้แป้นไม่มีคนใต้แป้น
Hey, guys standing around spectating.
ไม่มี
I mean, you
คนสวย
Drop it two there.
And he has just been in a flow offensively.
สวย
Terrific game. He has been the X factor.
ข้ามไปหยอดครับ
And that was another look at the fantastic Mobile One drive that happened a moment ago.
แหม สามสิบสามแต้ม สิบสี่
And a drive like that one can be a knockout punch.
rebound steal เสร็จกู
Great finish at this juncture.
เสร็จกู เสร็จกูเอาไปดิเพื่อนเอา
Got a fireball right now. I mean, what a half he's having.
<laughs> ลี โทษทีเพื่อนโทษที โทษทีอันนี้โทษที อันนี้โทษที ก็ตั้งใจจะให้แหละแต่แต่ปุ่มมันขึ้น มาครับโทษทีนะเพื่อนเมื่อกี้คือ เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มัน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 ปุ่มมันขึ้นอะนะ ปุ่มมันขึ้นคือเจตนาตั้งใจส่งให้นายแหละเพื่อนนะ มาครับ เจ็ดนาทีสี่สิบวินี่ครับโดนกู steal อีกนะเนี่ย เกือบไป เกือบไป โอเคสวิช โชดให้โทมัสยิงสาม box out สวย มาฮึดจึ๊บ pump fake อู้โทษที โทษที อือหือจะจะก้มลงไปจ่ายแล้วเมื่อกี้ มันกดไม่ทันนะครับเพื่อนเราเบอร์สิบสามว่างอยู่เนี่ยชื่ออะไรวะ มาใคร
Stories and be authentic in their own way.
ใคร มาอย่างนี้
I think that's positive.
เสร็จกูดิครับผมเน้นๆอันนี้เน้นๆ
Player empowerment is something that social media.
เพื่อนวิ่งดิเพื่อน กูเอาอีกแล้วเหรอ มันอะไรเองอีกแล้วว่า
Changing ends quickly, getting the advantage
ลุงนี้กดสามเหลี่ยม เฉยๆก็พอ
in numbers and finishing. They've been doing it all night long.
ดันแคนมันโกรธกูแน่เลย อ่ะ
You know, they've been the more up-tempo team, clearly.
ดันแคนมันโกรธกูแน่ เลยแก
It's helped them during the regular season, and it's on display here in the All-Star Week as well.
มามา จาบรีมา จาบรีวิ่งจาบรีวิ่งอัดเลย เออ
And the pass there floated it up to the precise spot it needed to be.
จาบรีสมิธครับ ต้องอย่างนี้ เพื่อน โยนไกลมาก
Pass to Thomas.
ทอมัสโอ้ยิงสามทอมัสโอ้ดันกูอืมโซแฮนโทษทีนะ
Boy, you can see his struggles
ดันเราแต่บอลไม่เป็นใจเว้ย
and I think it's really starting to get to him.
ลูกมัน มันมันมาหาเราอะ ข้างในฉีกหน่อยข้างในฉีกหน่อยข้างในฉีกหน่อยให้ดันแคนมันเดินทางสะดวก กูไปเองก็ได้ว่าดันแคน
For the tie.
The finish was nice, but the setup was better.
โอ้โห เป็นลิงเป็นข้างแล้วเดอหุย
You know, not enough help from the defense there to compensate.
ใครดูทันไหม เมื่อกี้ จังหวะ เดอหุย หวยห่วงอะหวย
Gets a clean look, and that's exactly what he draw it up.
หวน ห่วง โปเป้
Here's Pope.
โพบโพบ
Dishes it to Thomas.
ทอมัส
Shot clock at five.
อ้าว
Makes no.
โป๊บ
Here's Pope, covered by Duncan.
โป๊บให้โทมัส โอ้โห step อย่างนี้ได้แล้วเพื่อนอือหื
Fires from fourteen.
อสวยมาก
Again, Team World, good for two.
Create the best shot
แน่นจังเลย
for the team.
ข้างในแน่นมากจาบรีมา แหวก
Here's Miracle Man.
แหวกกลางแล้ววิ่งเอากูให้ใครอะ เพื่อน
A nice defensive play to disrupt the alley
มันจะโยนให้จาบรีแต่ว่าดันแคนมันจะ
to the paint.
ดันแคนมันเลี้ยงลายมามันจะ เอา
A nice shot by Sochan.
โอ้โห กูเสีย turnover อีกแล้วเนี่ย
Viewing experience.
box out ได้เยี่ยมครับไปดิเพื่อน
Load management could hurt revenues even further.
Yeah, you know,
เอาก็ไม่ได้ไง
more fans can pay to watch individual games.
เอาเนี่ยจาบรีไม่ใช่ดัน แคน
It's a bit of a,
ดันดันแคนไม่เอาเหรอ อ๋อ
an a la carte system.
ไม่ มันไม่เอา เว้ยเฮ้ย
I think you need that star power every night. And even beyond that, Kevin, I think players, all players, but particularly the star players, have a responsibility to try to show up for work every single night.
ฮือ ฮือ mid-range fadeaway midi magician พ่อมด แดนกลาง นะครับที่ ยังหายไปนาน
And that really
Inside.
Inside โซ แฮน
Outside for Thomas.
เอ้ยโทมัส
Beyond the arc.
rebound
The shot comes out, so U S A will take it the other way.
rebound อยู่ข้างหน้าแล้วเพื่อน อยู่หน้าแล้ว อยู่หน้าแล้ว ข้างในไม่มีสักคน
Here's Miracle Man. Thomas covering. Smith with a screen on Thomas.
โอ้โห แน่นจัด
Here's Agbaji.
สปาจีมึงยังยิงไม่ลงเลยสปาจี
Boy, they dodged one there, guys.
หลายทีแล้วสปา
I mean, he got the wide open.
จี
To a lot of N B A players drink coffee to keep them going and get that extra boost.
โปเป้มาสกรีน โทมัส pull up shot อย่างนี้ไม่ได้ครับ
Absolutely. I remember drinking coffee
โอเคเสร็จโป๊ก เฮ้ยใครกูประกบ
on the bench late in my career.
ใครเนี่ย
I,
โอ้
it's
นี่มัน Rising Star ว่ะเพื่อน Rising Rising เลี้ยงจนตัว
Miracle Man
เลี้ยงจนตัวแดง
passes it to Agbaji.
อ้าว วัด
Smith with a screen on Thomas.
เลี้ยงจนตัวแดง
Just five on the clock.
เลี้ยงจนตัวแดงยิงไปเลยแม็กไนท์
Here's McKnight.
เออ
U S A with another miss.
แม่นกันชิบ
So Thomas will bring it up
หาย สับ สับ แม็กไนท์ยกมายกมือขอบอลไปไหนอะ
to McKnight. Here's Miracle Man.
ห้าวิ สี่วิ เอ้า
To end the drought. And foul on the shot.
Yeah, nice strong finish there, nearly a three-point
shot clock คือเวลามันเหลือ ถ้าเราถือบอลไว้เราก็เสีย turnover ดิ ถ้า shot clock หมด
Pedal to the metal, attacking basketball.
ก็ต้องเล่น เลยครับ
I like that.
โอเค
So he gets them both.
อีก เก้าจุดสาม วิจบแล้ว
Nine seconds left in the fourth quarter.
อ่ายังไม่ยอมด้วยดานิเอลยังไม่ยอม
Daniels up top.
ยอมยัง ยอมยัง เรียบร้อยครับผม
U S A
ทีม ยู เอส เอ นะครับเอาชนะทีมเวอร์ไปอย่างท่วมท้นนะครับ
Players are going to give us
ก็เป็นงานโชว์ของไอ้กระดูหุยเลยครับผม
of the N B A
นะครับให้เด็กมันเฉิดฉาย
Guys, Kevin.
ให้น้องมันเฉิดฉายนะครับเนี่ยคนที่มาดูนี่ก็ดูกูทั้งนั้นแหละ
This really was a fun
recap นะครับ สี่สิบเจ็ด แต้ม สิบเก้า rebound หก assist ห้า steal หนึ่งบล็อกนะครับผมนั่นแหละ ครับท่านผู้ชมครับ
Could I get a pair of your signature shoes for my nephew? He's a size ten.
อืม อ้าวอยากได้รองเท้าเหรอให้หลาน <laughs> นะครับไซส์สิบเนี่ยโอเคสำหรับเมียได้หมดแหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวบอกสปอนเซอร์ให้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงานสนุกๆนะครับกับ Rising Star นะทุกคนนะครับก็ตัดจบตรงนี้ก่อนนะครับก็กดอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาต่อกันไปใน part หน้านะครับสำหรับงาน Rising Star ไม่ใช่งาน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  All Star นะครับที่ยังมีอยู่ <laughs> นะครับน่าจะอยู่สอง part นะโอเค part นี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามดูกันอย่างเหนียวแน่นนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหนบ๊ายบายครับ